โอเคนะครับข้อสอบฟิสิกส์ง่ายๆวันนี้เป็นข้อสอบเรื่องไฟฟ้าสถิตย์นะครับม.5 เนาะ ข้อสอบข้อนี้ ให้ดูรูปเลยแล้วกันเขาถามว่านะครับ เขาถามว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อประจุบวก2คูลอมเนี่ยมีขนาดกี่นิวตันนะครับประจุบวก2เนี่ยอยู่จุด B นะนักเรียน นะครับเขาถามหาแรงลัพธ์เพราะฉะนั้น ดูแรงเขียนแรงขึ้นมาก่อนว่าแรงมันไปทางไหนบ้างนะครับ ดู แรงตัวแรกก่อนแรงที่ประจุ C กับประจุ B เนี่ยกระทำซึ่งกันและกัน มันเป็นประจุบวกเหมือนกันมันก็จะผลักกันเนาะผลักกันมานี่ฮะ F C กระทำต่อ B นั่นเอง แล้วก็ A กับ B เนี่ย คนละประจุกันนะเป็นลบกับบวกมันก็จะ ดึงดูดซึ่งกันและกันก็จะมานี่นะครับ F A B ทีนี้เขาถามหาแรงลัพธ์ไง2ตัวนี้เป็นเวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นสามารถรวมกันได้ถ้าเรารู้มุมจากรูปเนี่ยมุมนี้เป็นมุม90องศานั่นเอง ก็แรงลัพธ์ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ F ลัพธ์ เท่ากับเท่าไหร่นี่คือโจทย์ต้องการหาเนาะเพราะฉะนั้นวิธีทำครับเราหาก่อนเลยนะ เราหาก่อนเลยว่า F A B เนี่ย B เท่ากับ นะซูมเข้ามานิดนึง K Q A ครับ Q B ส่วนด้วย R A B ยกกำลังสอง ซึ่งค่า K เนี่ยเป็นค่าคงที่เนาะ9คูณ10ยกกำลัง9 QA เนี่ยให้เราเอามาแค่ขนาดก็พอไม่ต้องเอาประจุมานะครับก็จะได้เป็น3คูณ10ยกกำลังลบ4 QB ก็จะได้เป็น2คูณ10กำลังลบ3นะครับ ไอตัว prefix ข้างหลังเนี่ยนะเลขชี้ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับซึ่งมันจะได้เป็น9ลบ7ไงเหลือ10ยกกำลัง2นะครับ ลืมตัวนี้นะ ข้างล่างเนี่ยคือ3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับซึ่งจะตัดกันพอดี แสดงว่าจะเหลือแค่เลข2กับเลข3คูณกันก็จะได้เป็น6คูณ10ยกกำลัง2นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง F C B ฮะ สูตรเหมือนกัน K Q C Q B ส่วนด้วย R C B ยกกำลัง2นะครับ K ก็9คูณ10ยกกำลัง9 QC คือ4คูณ10กำลังลบ4นะครับ แล้วก็2คูณ10ยกกำลังลบ3ส่วนด้วย3ยกกำลัง2เหมือนกันนะครับขนาด ตัวนี้ เท่ากัน โอเค3ตัด3 3ยกกำลัง2ตัด9นะครับ อันนี้ก็เหลือ 10 ยกกำลัง2เหมือนกันเนาะ แล้วก็4คูณ2ได้เป็น 8 ครับ โอเค ทีนี้เรามีหน้าที่รวมแรงลัพธ์เข้ามา F ลัพธ์ครับ สูตรคือ square root นะ F A B ทั้งหมดยกกำลัง2บวก F C B ทั้งหมดยกกำลัง2บวก2 F A B F C B นะครับ cos มุมเป็นมุม 90 เนาะ เพราะฉะนั้น cos 90 ได้ 0 พจน์นี้เป็น 0 นะครับ เหลือแค่ 2 ตำแหน่งเนาะ 2 พจน์ 6 คูณ 10 ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ 8 คูณ 10 ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ ถอด square root ออกมาได้เป็น 1,000 นิวตันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 ครับ